สมมติต่อไปอีกว่าผิดจริงตามที่พี่เรืองไกรเชื่อและตั้งข้อสมมติฐานก็แปลว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยภายใน สิบห้า วันแล้วเกิดวินิจฉัยมาว่าผิดจริงตามนั้นนี่สสสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคน ในวันที่ประชุมแล้วรับรองเรื่องนี้ก็ต้องไปทั้งหมดเลยเหรอ
ก็ศาลศาลต้องเป็นผู้สั่งฮะ
ศาลเป็นผู้สั่ง
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เรื่องเรื่องเรื่องนี้มีมี เรื่องของการกระทำลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับแล้วปปช ก็ชี้มูลมาแล้ว ตามรัฐธรรมนูญห้าสิบนะครับแต่ห้าสิบเนี่ยไอ้หนึ่งสี่สี่นั้นมันคือมาตราหนึ่งหกแปด
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ชี้มูลไป สองสามคดีแล้วที่เกี่ยวกับไอ้ไอ้ความในมาตรานี้นะ
ครับ
แล้วก็อัยการสูงสุดก็สั่งฟ้องไปที่ศาลฎีกานักการเมือง ผมถึงบอกว่าปปชเนี่ย ต้องพิจารณาเรื่องนี้เพราะเคยลงมติชี้มูลชี้มูลอาญาด้วยนะ เอ่อเราสอบถามในห้องกรรมาธิการเนี่ยนะครับ เอกสารที่ส่งเข้ามาก็เขาบอกว่าเขาขอไปทั้งหมดสองร้อยยี่สิบกว่าหน่วยสองร้อยยี่สิบสี่หน่วยหรือไงเนี่ยแหละ
ครับ
ส่งมาหมด ตาม คิว อาร์ code สี่ สี่ตัวนั่นนะฮะ แล้วเขาก็เปิดเขาก็ยังถามอยู่เขาก็มาถามนะตัวประธานก็มาที่ห้องกรรมาธิการเองก็บอกมันผิดตรงไหนผมก็บอกเอ้าตอนคุณร้องร้องรัฐมนตรีคมนาคมเมื่อต้นมีนาเนี่ยคุณคุณร้องเขาได้ยังไงแล้วคุณไม่รู้เหรอว่ามันผิดมันถูก
อ่า
แล้วหลายคนที่นั่งอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณก็เป็นกรรมาธิการติดตามงบประมาณอยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะฮะแต่กลับไม่ได้ดูย้อนดูไอ้ไอ้คดีเก่าๆที่ที่เคยเป็นเคยปฏิบัติกันมา
อืมฮึ มันผิดยังไงพี่เรืองไกร
ถ้าไปเห็นสำนวนปีหกสอง ที่ปปชชี้มูลเรื่องมาตราหนึ่งหกแปดไปแต่
อืม
ซึ่งมันมันมันมีหลายร้อยหน้ามากนะฮะ
อือฮึ ครับ
ก็ก็จะเข้าใจว่ามันผิดยังไงแต่ว่าผมไม่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาในในคำร้องนะผมถือว่าปปชต้องรู้เองอยู่แล้วเพราะเป็นสำนวนปปช.